วันหยุดง่ายๆค่ะ กับข้าวที่ลูกชายชอบกินมากที่สุด มาม่าสามห่อ มีเครื่องปรุงเท่านี้เลย ไข่ มาดูกัน ต้มเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เตรียมกระทะ น้ำมันใส่ แล้วก็ตามด้วย ไข่สองฟอง ของก็หาในครัวของเหลือๆเลย เราไม่ต้องไปเตรียมอะไรมันมาก ไข่สองฟอง ผัดผัดผัดไข่เสร็จแล้วก็เอาผักเหลือๆที่กินจากเมนูวันไหนไม่รู้ เก็บๆมาใส่ลงไป ผัดผักไป ผัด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  มาม่าที่เราเตรียมไว้เราก็เอาเครื่องปรุงใส่ อันนี้มาม่าสามห่อเราใช้เครื่องปรุงแค่สองชุดพอ ใส่น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็ผัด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 คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้เลย เป็นเมนูที่ลูกชายชอบกินมาก กลับมาบ้านทีไรคือ อีแม่ผัดมาม่าให้หนูกินหน่อย จัดไปครับเสร็จแล้ว ตักใส่จาน นี่เป็นไงล่ะ มาม่าผัดเราเอาไปเสิร์ฟครับ หน้าตาดีเสร็จแล้วครับที่รัก ใช่ แค่นี้แหละ มาดูกัน